พระบรมราโชวาทของพระองค์ตั้งแต่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจะมีอดทนอดกลั้นอดออมรู้จักละวางความชั่วข่มใจตนเองที่เราท่องมาตั้งแต่เด็ก เป็นพระบรมราโชวาทแต่จริงๆแล้วผมก็ว่านั่นคือคำสอน ท่านเป็นครูโดยที่เราไม่รู้ตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็ไม่รู้ คือสิ่งดีๆที่เรารับรู้มาเนี่ยมันทำให้ผมคิดคำหนึ่งขึ้นมาได้ว่า เราไม่ได้สูญเสียแค่พ่อของแผ่นดิน เราสูญเสียครูของแผ่นดินไปด้วย
ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเรา เรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
เห็นว่าคุณได้มีโอกาสได้ทำโครงการของในหลวงด้วย
ใช่ครับ เป็นหนึ่งโครงการนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมเป็นโครงการเกี่ยวกับการปลูกป่า แล้วก็การจัดการน้ำนะครับ
อ๋อ
คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นสวนเล็กๆนะครับ ผมเชื่อว่าต่อให้เราปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้นเนี่ย แต่ว่าถ้าเราปลูกทุกคนแล้วเนี่ย มันกลายเป็นกลุ่มใหญ่ มันกลายเป็นแบบทั้งประเทศ มันช่วยเหลือประเทศได้จริง ๆ คือผมอยากจะให้ทุกคนลองมองถึงตรงนี้ด้วย
ผ่านมาแล้ว70 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
จากประสบการณ์ที่แอนได้ไปทำงานเนี่ย
ครับ
มันเหมือนอะไรที่ตอกย้ำอยู่ตลอดเวลา ครั้งแรกที่ไปเนี่ยยังไม่มีคนรู้จักแอน แล้วก็ไปกันทั้งครอบครัวเราก็มีโอกาสได้ไปเที่ยว
ครับ
ไปซื้อผ้าที่ตลาด
ครับ
แล้วเราก็ไปเหมา คือเราจะเอากลับมาตัด กับลิเกเรากับวงงานของเรา เราก็ไปเหมาผ้ามา
ที่อินเดีย
ก็คือผ้าอินเดียเขาสวย
ใช่ที่ตลาดที่นู่น
เป็นร้านอินเดีย
แต่พอตอนช่วงที่คิดเงินเนี่ย เขาบอกเขาคิดเงินแล้วเขาก็ลด 50%
ทำไมคะ
โอ้
แล้วเขาก็บอกว่าอยู่คนไทยใช่ไหม แต่เขาพูดแบบภาษาแบบออกอินเดียนิดนึงและเขาก็เฉลยเลยก็คือตรงที่เขายืนอยู่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เปิดผ้าม่านข้างหลังให้ดูเขาก็เปิดมา
ฮะ ครับ สิ่งที่เห็นคือ
สิ่งที่เห็นคือ รูปในหลวง
โอ
โอ้โห้
ตายแล้ว
เขาเอาไว้บูชาของเขาอย่างดี แล้วเขาก็บอกว่า ไอรักประเทศไทยมาก และที่สำคัญไอรักในหลวงมาก
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อ ผิดหวัง